สวัสดีครับ รายการสุดสัปดาห์กับ VOA มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เสาร์ที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ตามเวลาประเทศไทย มีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมกันดำเนินรายการจากห้องส่งที่กรุงวอชิงตันนะครับ วันนี้เราจะคุยหลายข่าวด้วยกันครับ แน่นอนว่าจะต้องมีเรื่องของการเจรจาเพดานหนี้สหรัฐที่ตอนนี้ยังติดขัดอยู่บ้าง ขณะที่ใกล้เส้นตายเข้ามาทุกขณะนะครับ การเมืองไทยครับยังคงเป็นที่สนใจของสื่อต่างชาตินะครับ วันนี้เรามีรายงานจากรอยเตอร์ที่พูดถึงประเด็นการตั้งประธานสภาผู้แทนราษฎรของไทย และเรื่องสันติภาพชายแดนภาคใต้นะครับ ยูเครนนะครับมีผู้เสียชีวิต 2 คนและบาดเจ็บ 30 คนจากเหตุรัสเซียโจมตีคลินิกในเมืองเดนิโปรนะครับส่วนไต้หวันนั้นชี้ปัญหาซอฟต์แวร์ป่วนแผนส่งเครื่องบิน F-16 จากสหรัฐ ที่กัมพูชาครับพรรคของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนยืนหนึ่งหลังจากที่พรรคฝ่ายค้านโดนตัดสิทธิ์ก่อนเลือกตั้ง ช่วงท้ายรายการวันนี้นะครับเขาบอกว่าสถิติพุ่งสำหรับวาฬเพชฌฆาตที่หงุดหงิดกับมนุษย์และวิ่งชนเรือรวมทั้งข่าวเกี่ยวกับ การที่ผู้โดยสารบนเครื่องบินของเกาหลีใต้นั้นเปิดประตูฉุกเฉินก่อนลงจอดอย่าลืมติดตามครับ คุณนพรัตน์ข่าวที่เราลุ้นกันมา2 อาทิตย์ก็ยังต้องลุ้นต่อไปในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็คือเรื่องของการเจรจาเพดานหนี้ของสหรัฐนั่นเองนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ที่ใกล้เข้ามาแล้วก็คือเดดไลน์นะว่าจะผิดชำระหนี้หรือไม่ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ส่งผลกว้างไกลนะครับ
ครับ
ตัวแทนของเดโมแครตแล้วก็รีพับลิกันนั้นตอนนี้ยังคงไม่สามารถที่จะหาข้อสรุปกันได้อย่างสมบูรณ์นะครับเพื่อที่จะผ่าทางตันเรื่องการปรับเพดานหนี้สหรัฐขณะที่เส้นตายก็ใกล้เข้ามานะครับสาเหตุครับก็เพราะว่าทั้งสองฝ่ายนั้นมีความเห็นที่แตกต่างกันในประเด็นเรื่องการตั้งเกณฑ์ให้เคร่งครัดขึ้นสำหรับสวัสดิการบรรเทาความยากจนนะ
ครับ
เอาจริงโทนเมื่อวานนี้ยังดีอยู่นะครับที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นบอกว่ายังไงสหรัฐก็ยังมีความสามารถที่จะชำระหนี้ได้มาฟังบางส่วนบางตอนกันครับ
The negotiations we're having with Speaker McCarthy is about the outlines of what the budget will look like, not about default.
ครับ
It's about
ประธานาธิบดีโจไบเดนบอกนะครับว่าตอนนี้เจรจากันถึงเรื่องงบประมาณไม่ใช่เรื่องว่าจะจ่ายหนี้ได้หรือไม่ก็แสดงความมั่นใจเมื่อวานนี้นะครับและหากประธานาธิบดีโจไบเดนจากเดโมแครตและประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเควินแมคคาร์ธีนะครับจากพรรครีพับลิกันยังไม่สามารถที่จะหาข้อตกลงร่วมกันได้เพื่อให้เกิดการเพิ่มเพดานหนี้จาก
ครับ อืม
ขอโทษ 31.4 ล้านล้านดอลลาร์
ครับ
สหรัฐนั้นก็อาจจะผิดชำระหนี้ได้นะครับ
อืม
วันนี้นักข่าวถามประธานสภาผู้แทนราษฎรเควินแมคคาร์ธี
ครับ
ว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเกิดความตกลงกันในเรื่องนี้มาฟังกันครับ
Huh?
Do you think there will be a deal today?
Look, I'm going to work as hard as I can. As soon as we get a deal, we're going to get a deal, but it has to be worthy of the American people and the sacrifices that
Will you speak to President Biden today?
ก็ให้สัญญานะครับว่าจะทำงานอย่างหนักที่สุดนะเพื่อที่จะให้มีข้อสรุป แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดข้อสรุปนั้นก็ต้องเป็นข้อสรุปที่มีประโยชน์กับชาวอเมริกันนะครับอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าตัวแทนการเจรจาของทั้งสองฝ่ายนั้น สามารถเข้าใกล้จุดที่ยอมรับเหตุผลกันและกันได้ในบางประเด็นนะครับนั่นก็คือว่าการปรับเพดานหนี้ขึ้นเป็นเวลา
ครับ
2 ปี
อืม
ภายใต้ความตกลงเงื่อนไข การให้เงินสนับสนุนกองทัพแล้วก็สนับสนุนงานหลักด้านการเก็บภาษีของรัฐ หรือว่างานของ IRS Internal Revenue Service ของสหรัฐนั่นเองนะครับ ทั้งสองฝ่ายนั้นยังน่าจะตกลงกันได้อีกเรื่องหนึ่งคุณนพรัตน์
ครับ
ก็คือเรื่องการจัดการการใช้จ่ายในโครงการรัฐบาลหลายโครงการที่จะต้องมีการจำกัดงบระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
อืมครับ
ทางด้านสสแกเรต แกรฟส์นะครับจากพรรครีพับลิกันกล่าวว่า เรายังคงมีประเด็นหลักๆ ที่ไม่สามารถที่จะประสานจุดต่างได้ เช่นเรื่องเกณฑ์การรับสิทธิประโยชน์ด้านสวัสดิการ อันนี้มาดูรายละเอียดกันนิดนึงคุณนพรัตน์เจ้าหน้าที่รายหนึ่งนะบอกกับรอยเตอร์ว่าการเจรจานั้นอาจจะยืดยาวไปถึงช่วงสุดสัปดาห์นะครับฝ่ายรีพับลิกันต้องการให้ผู้รับสวัสดิการสังคม
อืม ครับ
เช่นอะไรบ้างนะครับ เช่นเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพผู้มีรายได้น้อย และเรื่องความช่วยเหลือด้านอาหารแก่ผู้มีรายได้น้อยบอกว่าคนเหล่านี้ต้องมาพร้อมกับหลักฐานที่แสดงว่า
อืม ครับ
กำลังหางานอยู่ หรือว่าหลักฐานว่าถูกจ้างงานหรือไม่
อืม
สำหรับประชาชนที่อายุ 56 ปี หรือว่าต่ำกว่านั้น และเป็นประชาชนที่ไม่มีบุตรนะอย่างไรก็ตามเดโมแครตและประธานาธิบดีโจไบเดนไม่ต้องการให้มีการสร้างกฎระเบียบขึ้นมา
ครับ
โดยบอกว่าจะเป็นการสร้างรายละเอียดเรื่องระบบราชการขึ้นมานะครับ
อืม
หน่วยงานวิเคราะห์งบประมาณ Congressional Budget Office ที่ไม่ฝักใฝ่กลุ่มการเมืองประเมินนะครับว่าการปรับหลักเกณฑ์ให้เคร่งครัดมากขึ้น อย่างที่ Republican เสนอนั้น จะช่วยลดค่าใช้จ่าย 120,000 ล้านดอลลาร์ในระยะเวลา 10 ปี
ครับ
ขณะเดียวกันก็จะทำให้ชาวอเมริกันกว่า 1 ล้านคนนั้นไม่ได้รับสวัสดิการเหล่านั้นนะครับสสแมคคาร์ธีจาก
อืม
Republican บอกนะครับว่าเขาคิดว่าไม่ถูกต้องนะ ถ้าคุณจะกู้เงินจากจีน
ครับ
มาให้ประชาชนอเมริกัน
อืม
ให้อยู่บ้านเฉยๆซึ่งเขาบอกว่าประชาชนเหล่านั้นจำนวนมากเป็นคนที่ทำงานได้
อืม
แล้วก็ไม่มีบุตรที่ต้องเลี้ยงดูนะครับ
ครับ
ฝ่ายเดโมแครตบอกว่าถ้าไปสร้างกฎเกณฑ์เหล่านั้นเนี่ยคนนับล้านล้านคนที่มีสิทธิ์ที่จะได้สวัสดิการก็จะไปตัดสิทธิ์พวกเขานะครับ
อืม
ทั้งนี้กระทรวงการคลังสหรัฐเคยเตือนนะบอกว่าหากไม่มีการขยับเพดานเงินกู้สหรัฐจะไม่สามารถจ่ายคืนเจ้าหนี้ได้ โดยการผิดชำระหนี้ก้อนแรกนั้นอาจจะ เกิดขึ้นได้เร็วที่สุดในวันที่ 1 มิถุนายนก็คือไม่กี่วันข้างหน้านะครับ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันคุณนพรัตน์
อืม
ทางกระทรวงก็ระบุว่ามีแผนที่จะนำหนี้มูลค่า 119,000 ล้านดอลลาร์ออกขายทอดตลาดในวันที่ครบกำหนดจ่ายคือ
ครับ
1 มิถุนายน
อืม
และท่าทีดังกล่าวเนี่ยก็ถูกตีความนะครับว่าวันที่ 1 มิถุนายนนั้นอาจจะเป็นเส้นตายที่พอมีความยืดหยุ่นได้บางระดับครับ
ครับก็ต้องมาดูต่อไปว่าการเจรจาจะยุติแล้วทำให้สหรัฐไม่ผิดชำระหนี้หรือเปล่านะครับ
ครับ
มาดูกรณีสถานการณ์ในยูเครนกันบ้างครับคุณรัตพลเพราะว่าล่าสุดก็มีกรณีที่ยูเครนบอกว่ารัสเซียยิงขีปนาวุธเข้าไปเมืองดนิโปรและเป็นเป้าที่ไม่ควรจะยิงก็คือคลินิกซึ่งมีทั้งคลินิกรักษาคนและคลินิกรักษาสัตว์ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต2คนแล้วก็บาดเจ็บถึง30คนด้วยรอยเตอร์รายงานว่ามีคลิปวิดีโอที่อ้างว่าเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับก็เป็นอาคารที่เขาบอกว่าน่าจะดูสูง3ชั้นแต่ภาพที่เห็นเนี่ย
ครับ ครับ
มันเหลือประมาณแค่ ชั้นครึ่งเองก็ดูจากภาพที่เขาโพสต์มานะครับแล้วก็ในภาพนั้นก็บอกมี คิดว่าเป็นศพของผู้ที่เป็นเหยื่อของการ โจมตีครั้งนี้ที่นอนโดนมีการเอาผ้าปิดไว้ด้วยทางประธานาธิบดีโวลโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ออกมาทวีตข้อความนะครับบอกว่า นี่คืออีกครั้งที่รัสเซียโจมตีด้วยขีปนาวุธแล้วก็เป็นอีกครั้งที่เกิดอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ขณะเดียวกันนะครับทางเซอร์ฮีลิแซกผู้ว่าการเขตปกครองดนิโปรเปิดเผยว่าที่แน่มีชายวัย 69 ปีรายหนึ่งเสียชีวิตขณะกำลังเดินผ่านคลินิกที่ถูกโจมตีครับคุณรัตพล
ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็สามารถดึงร่างไร้วิญญาณของชายอีกคนออกมาจากซากปรักหักพังในพื้นที่ถูกโจมตีได้ด้วย ในบรรดาผู้ได้รับบาดเจ็บ 30 คนนะครับผู้ว่าการเขตปกครองดนิโปรบอกว่ามีเด็กอยู่2คนแล้วก็ยังเชื่อว่าตอนนี้อาจจะมีคนอยู่ประมาณ3คนที่อยู่ในอาคารที่ถูกยิงถล่มแต่ว่ายังติดต่อไม่ได้อยู่ทางกระทรวงกลาโหมยูเครนบอกว่าการโจมตีครั้งนี้เนี่ยถือเป็นอาชญากรรมสงครามร้ายแรงภายใต้อนุสัญญาเจนีวาซึ่งมีเนื้อหาระบุว่าควรจะมีการปฏิบัติต่อทหารและพลเรือนในช่วงเกิดสงครามได้อย่างไรทางด้านรัสเซียนะครับกระทรวงกลาโหมก็เปิดเผยว่าตนเป็นผู้ดำเนินการโจมตีในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมาใส่คลังอาวุธกระสุนของยูเครนแล้วก็สื่อ RIA ของรัสเซียอ้างคำพูดจากทางการรัสเซียบอกว่าบรรลุเป้าหมายการยิงโจมตีแล้วมีการยิงเข้าเป้าพื้นที่ที่มีการกำหนดไว้ทั้งหมดแต่ว่ามอสโกเนี่ยออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับว่าทหารของตนเนี่ยก่ออาชญากรรมสงครามขึ้นแล้วบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะพุ่งเป้าไปยังพลเรือนเลยแม้ว่าจะมีการทิ้งระเบิดใส่เมืองต่างๆทั่วยูเครนในช่วงกว่า15เดือนที่ผ่านมาก็ตามครับ
ครับ ครับเอาละครับจากรัสเซียกับยูเครนมาที่เรื่องไทยบ้างนะ
ครับ ครับ
ยังอยู่ในเรดาร์ของสื่อต่างชาติคุณนพรัตน์วันนี้เราจะผัดกันเล่านะครับ
อืม ครับ ครับ
สำนักข่าวต่างประเทศนั้นได้ให้ความสนใจนะครับถึงสถานการณ์ของการเมืองไทยหลังการเลือกตั้งนะครับบลูมเบิร์กลงข่าวเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมซึ่งก็คือวันศุกร์ของสหรัฐนะครับ เกี่ยวกับขอโทษวันพฤหัสเนอะ
ครับ
สำหรับความสัมพันธ์ของพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะครับบลูมเบิร์กรายงานนะครับว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นขอให้พรรคที่กำลังพยายามจัดตั้งรัฐบาลผสมที่ชนะการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาเนี่ยยุติการปะทะคารมกันต่อหน้าสาธารณะเรื่องการคัดเลือกผู้ที่จะทำหน้าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับหลายคนคงจะทราบข่าวนะครับที่ติดตามจากเมืองไทยบลูมเบิร์กรายงานด้วยนะครับว่าพิธานั้นให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกันทำให้ระบอบเดิมที่ปกครองประเทศมาเกือบ10
ครับ
ปีจบลงดีกว่าการมาทะเลาะกันเองนะครับ
อืม
รายงานก็ได้อ้างอิงถึงคำพูดของคุณพิธาที่ทวีตมานะครับบลูมเบิร์กรายงานนะครับว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในเรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ยเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่พรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคพันธมิตรแถลงข่าวลงนาม MOU กันนะครับ
ครับ
ประเด็นเหล่านั้นรวมถึงการร่างรัฐธรรมนูญใหม่และการเลิกบังคับเกณฑ์ทหารเป็นประเด็นที่ พรรคต่างๆนั้นเห็นพ้องต้องกันแต่ว่าอย่างที่ทราบนะครับว่ายังคงมีบางประเด็นเช่นกฎหมาย 112 ที่ยังเป็นหัวข้อร้อนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลสัญญาว่าจะผลักดันให้ผ่านสภาช่วงการเลือกตั้งแต่ว่าไม่ได้อยู่ใน
ครับ อืม
MOU นะพรรคก้าวไกลอ้างว่าตนนั้นควรจะได้รับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเพราะว่าบทบาทนี้สำคัญอย่างยิ่งต่อการผลักดันกฎหมายที่มีแนวทางก้าวหน้า
ครับ
และต่อความโปร่งใสของกระบวนการรัฐสภาตามที่สัญญาไว้กับผู้ใช้สิทธิ์นะครับอย่างไรก็ตามพรรคเพื่อไทยแย้งว่าก้าวไกลนั้นคงไม่สามารถเก็บเอาตำแหน่งสำคัญไว้ได้เองหมดโดยที่พรรคร่วมอื่นๆต้องรับภาระต่างๆไว้ใน ต่างๆไว้ณขณะนี้นั่นก็เป็นรายงานของบลูมเบิร์กนะครับขณะที่รอยเตอร์สก็มีรายงานเกี่ยวข้องกับจะสานต่อนโยบายเกี่ยวกับสันติภาพในภาคใต้อย่างไรใช่ไหมครับคุณนพรัตน์
อืม ครับ ครับ ก็เป็นบทความจากรอยเตอร์นะครับซึ่งระบุว่าเจ้าที่ด้านความมั่นคงของไทยออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลชุดใหม่ไม่ว่าใครก็ตามนะฮะเดินหน้าหารือกับกลุ่มก่อความไม่สงบในแถบชายแดนใต้ของไทยเพื่อสร้างสันติภาพในพื้นที่ที่ประสบเหตุความรุนแรงอย่างต่อเนื่องในช่วงกว่า
ครับ
20 ปีที่ผ่านมานะครับโดยเจ้าที่ที่ว่านี้ก็คือพลเอกวัลลภ รักษณะหัวหน้าคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ กล่าวนะครับผ่าน การเสวนาที่ สมาคมผู้สื่อข่าว ต่างชาติที่ไทยนะครับบอกว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศต้องอันนี้ยกคำพูดเลยนะครับรักษาความต่อเนื่องและโมเมนตัมของการพูดคุยซึ่งเพิ่งจะกลับมาจัดให้มีการหารือกันใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะว่าต้องพักไป2ปีเพราะการระบาดใหญ่ของโควิด
ครับ
-19 นะครับทางพลเอกวัลลภยืนยันด้วยว่าทีมงานเนี่ยจะพยายามเดินหน้าคุยกับผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่ายไปก่อนระหว่าง รอว่ารัฐบาลใหม่จะจัดตั้งเสร็จเมื่อไหร่เพื่อให้มีความต่อเนื่อง
ครับ
รอยเตอร์ก็ติดต่อไปยังคู่กรณีก็คือ ขบวนการแนวร่วมปฏิวัติแห่งชาติมาลายูปัตตานีหรือว่า BRN นะครับซึ่งเป็นฝ่ายเรียกร้องให้มีการประกาศพื้นที่ชายแดนใต้ให้เป็นอิสระจากไทยแล้วก็เป็นคู่เจรจาด้วยเพื่อขอความเห็นแต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับก่อนที่จะจัดทำรายงานนี้เสร็จนะครับทางกลุ่มพันธมิตรการเมืองของ รัฐบาลที่ ถ้าตั้งเสร็จก็เป็นพรรคก้าวไกลนำเนี่ยเขาบอกว่าทางกลุ่มจะให้ความสำคัญกับภารกิจสร้างสันติภาพในพื้นที่ที่ว่าที่มีประชาชนส่วนใหญ่เป็นผู้นับถือศาสนาอิสลามแล้วก็มีเชื้อสายมาเลนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ให้ความเห็นเรื่องนี้ด้วยบอกว่ากระบวนการสันติสุขนั้นจะต้องมีฝ่ายพลเรือนเป็นผู้นำมากกว่าเป็นฝ่ายทหารแล้วก็ต้องมีการพิจารณาประเด็นสิทธิมนุษยชนการอยู่ร่วมกันของคนที่มีความหลากหลายในสังคมเดียวกันและการมีส่วนร่วมของคนหมู่มากด้วยนักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่ารัฐบาลที่นำโดยพรรคก้าวไกลเนี่ยน่าจะมีความสามารถในการชักชวนให้ประชาชนรวมทั้งประชาคมนานาชาติมามีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ได้มากกว่ารัฐบาลในอดีตด้วยนะครับคุณรัฐพล
ครับ ครับ
แล้วก็มีนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงคนหนึ่งดอนปาทานนะครับให้ความเห็นกับรอยเตอร์บอกว่าการหารือสันติภาพนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเจรจาระดับสูงระหว่างภาครัฐของไทยและประชาชนชาวปัตตานีและบอกว่าความท้าทายนั้นก็คือการสรุปความและระบุให้ได้ว่าอะไรคือนิยามของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติระหว่างทุกฝ่ายครับ
ครับก็เป็นข้อคิดนะครับว่าคุณจะนิยามเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติของแต่ละฝ่ายนั้นอย่างไรนะภายใต้เงื่อนไขว่าต้องอยู่กันอย่างสันติสุขนะครับเอาละครับนั่นก็เป็นช่วงแรกของรายการวันนี้เรายังมีข่าวสารที่คับคั่งแล้วก็เข้มข้นในช่วงหลังของรายการนะครับพักครู่เดียวครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับตามสัญญานะว่าเข้มข้นแล้วก็มีหลายเรื่องน่าสนใจการเมืองยังไม่หยุดที่ไทยนะไปกันต่อเรื่องการเมืองของประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาคุณนพรัตน์
ครับ ครับ เป็นไงครับ ครับ
พรรคฝ่ายค้านหลักของกัมพูชานะครับปรากฏว่าถูกตัดสิทธิ์ลงเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนะครับเพราะว่าคณะกรรมการรัฐธรรมนูญ
อืม
ปฏิเสธที่จะคว่ำคำตัดสินก่อนหน้านี้ที่ไม่อนุญาตให้พรรคดังกล่าวจดทะเบียนได้เพราะว่าปัญหาเอกสารนะครับ
ครับ
พรรคนี้ชื่อพรรค Candlelight Party นะครับพรรคแสงเทียนนะครับเป็นกลุ่มการเมืองเดียวที่มีอยู่ที่พอจะท้าทายอำนาจของพรรครัฐบาลได้
อืม ครับ อืม
เผชิญกับความพ่ายแพ้ในชั้นอุทธรณ์ครั้งนี้นะครับเมื่อคณะกรรมการรัฐธรรมนูญของกัมพูชาระบุในแถลงการสั้นๆว่าการยื่นขอร้องเรียนไม่เป็นไปตามกฎหมายนะครับ
ครับ
คำตัดสินในครั้งนี้ถือเป็นที่สิ้นสุด และไม่สามารถยื่นอุทธรณ์ต่อได้ตามรายงานของ AP นะครับ
อืม ครับ
ศาลของกัมพูชานั้นมักถูกมองว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะครับแล้วก็พรรคของฮุนเซนที่ชื่อพรรค
ครับ
Cambodian People's Party เรียกย่อว่า CPP นั่นเองนะครับ
อืมครับ
เมื่อวันที่ 16 พฤษภานะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งของกัมพูชานั้นตัดสินว่าพรรค Candlelight Party เนี่ยขาดคุณสมบัติเพราะว่าไม่ยื่นเอกสารตามที่มีการตั้งกฎเอาไว้นะครับจากนั้นไม่กี่วันทางพรรคก็ได้ยื่นอุทธรณ์อย่างเป็นทางการต่อคณะกรรมการรัฐธรรมนูญ
อืม
โดยขอให้มีการคว่ำคำตัดสินของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ทางด้านโฆษกของพรรค Candlelight นะครับกิมซาวพิริตบอกว่ารู้สึกเสียใจต่อการพิจารณาครั้งนี้ที่เพิ่งออกมาแล้วก็บอกว่าการตัดสินเนี่ยเป็นการปิดโอกาสผู้สนับสนุนของพรรคที่มีเป็นล้านคนทั่วประเทศ
ครับ
ไม่ให้สามารถที่จะเลือกพรรคที่พวกเขาต้องการได้นะครับ แล้วฝ่ายอเมริกาก็มีปฏิกิริยาเช่นกันคุณนพรัตน์
ครับ
แถลงการของสหรัฐนั้นออกผ่านกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
อืม
บอกว่าทางสหรัฐเนี่ยจะไม่ส่งเจ้าหน้าที่มาสังเกตการการเลือกตั้งในครั้งนี้
ครับ
แล้วก็รู้สึกกังวลอย่างลึกซึ้งจากการตัดสินห้ามไม่ให้พรรค Candlelight นั้นมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งนะครับ
อืม
ในกัมพูชานะครับมีผู้ลงทะเบียนจะเลือกตั้งเกือบ10ล้านคนนะ
ครับ โอ้
9 ล้าน7แสนคน การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในวันที่23พฤษภาคม เป็นการชิงเก้าอี้ในสภา125ที่นั่งนะครับมีตัวเลือกพรรคต่างๆ18พรรค
ครับ
แต่ว่าพอพรรค Candlelight ถูกตัดสิทธิ์เขาบอกว่าที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นพรรคของฮุนเซน
อืม
แล้วก็พรรคของพรรคพวกฮุนเซนรวมถึงพรรคเล็กๆที่ไม่เป็นที่รู้จักในระดับประเทศนะครับ
ครับ
พรรคของฮุนเซนนะครับ CPP อยู่ในอำนาจมานานหลายสิบปีคุณนพรัตน์
อืม
ส่วนคุณฮุนเซนนั้นก็อายุ70ปีแล้วแล้วก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาแล้วถึง38ปีนะครับ
ครับ
ทางด้านรัฐบาลกัมพูชาก็ เคยปฏิเสธนะว่าไม่พุ่งเป้าทำลายพรรคฝ่ายค้านโดยระบุว่าคดีต่างๆนั้นเป็นการบังคับใช้ตามกฎหมายปกตินะครับ
ครับ
เอาละจากกัมพูชาจะขยับไปกันต่อที่
อืม
ประเทศไต้หวันไปที่ไต้หวันก่อนนะครับ
ครับ ครับเขาเป็นเรื่องของ การซื้อขายอาวุธกันซึ่งเราเคยรายงานมาแล้วเพราะว่าทางไต้หวันเนี่ยสั่งซื้อเครื่องบิน F-16 จากสหรัฐแต่ล่าสุดมีรายงานมานะครับว่าเกิดโรคเลื่อนอีกแล้ว
ครับ
เขาสั่งซื้อถึง 66 ลำเลยนะคุณรัฐพลทางสภาคองเกรสของสหรัฐเนี่ยอนุมัติการขายไปตั้งแต่ปี 2019 แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เองทางรัฐมนตรีกลาโหมไต้หวันชิวกัวเชิงบอกว่าจริงน่าจะมีการได้รับสัก2ลำเร็วๆนี้ภายใน ปีนี้ แล้วก็มาประกอบประกาศใหม่ว่าไม่ได้แล้วต้องได้ปีหน้าแต่ล่าสุดในวันศุกร์มีรายงานข่าวว่า เกิดปัญหาที่ระบบซอฟต์แวร์ควบคุมการบินทำให้ออเดอร์เนี่ย
ครับ
จะได้ประมาณปี 2026 ทางรัฐมนตรีคนนี้ก็บอกว่าตามหลักการแล้วภายในปีที่ว่าเนี่ยทั้งหมด66ลำจะถูกนำส่งไม่มีปัญหาแน่นอน
อืม
แต่ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนสังเกตการว่าไต้หวันต้องประสบโรคเลื่อน
ครับ
การสั่งซื้ออาวุธเพราะบริษัทผลิตอาวุธในสหรัฐหันไปให้ความสนใจกับสถานการณ์สงครามในยูเครนก็ต้องผลิตของแล้วก็นำส่งความช่วยเหลือไปทางยูเครนมากกว่าปกติจนเหมือนจะลืมทางนี้ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรื่องนี้ก็ขัดแย้งกับจุดยืนของคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐว่าด้วยพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่บอกว่าการนำส่งอาวุธให้กับไต้หวันเนี่ยเป็นประเด็นที่มีความสำคัญจริงๆแล้วก็คณะกรรมการชุดดังกล่าวเนี่ยเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะเพิ่งนำเสนอนโยบาย10ข้อให้สภาคองเกรสนำไปปฏิบัติหนึ่งในนั้นคือบอกว่าสหรัฐควรนำส่งอุปกรณ์ทางทหารที่ค้างไต้หวันอยู่ได้แล้วคำแนะนำอื่นเขาบอกว่าเป็นเรื่องของการยกระดับความสามารถด้านกลาโหมของไต้หวัน
ครับ
เมื่อไม่นานมานี้นะครับอย่างที่บอกฮะถ้าจะทักว่าทำไมถึงเลื่อนอีกแล้วรัฐบาลไทเปบอกว่าเครื่องบินรบ F-16 เนี่ย2ลำอย่างน้อยนะควรจะมาถึงตุลาถึงธันวานี้
ครับ
แต่ตารางก็เลื่อนเป็นกรกฎาหรือกันยาปีหน้าเสร็จแล้วก็ต่อเรื่องงานนี้อีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
ทางโฆษกของบริษัท Lockheed Martin ผู้ผลิตเครื่องบิน F-16 เนี่ยบอกกับสื่อบลูมเบิร์กว่าตอนนี้บริษัทกำลังพูดอย่างเพราะหาทางทำงานร่วมกับรัฐบาลสหรัฐอย่างใกล้ชิดเพื่อจัดการความท้าทายต่างๆเพื่อสนับสนุนเป้าหมายด้านความมั่นคงของสหรัฐไม่ได้พูดถึงไต้หวันท่าทีเดียวนะครับแปลว่าอะไรก็ยังไม่ทราบแล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วนะครับสสไมเคิลแมคคอลคณะประธานคณะกรรมาธิการกิจการระหว่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐก็เพิ่งไปเยือนไต้หวันแล้วก็บอกผู้สื่อข่าวว่าตนเนี่ยกำลังเร่งกระบวนการนำส่งอาวุธให้กรุงไทเปอยู่แล้วระบุด้วยว่าในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นผมลงนามอนุมัติการนำส่งทั้งหมดแล้วกำลังทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อเร่งกระบวนการนี้แล้วก็มีความเห็นจากรูเพิร์ตแฮมมอนด์เชมเบอร์สเป็นประธานหอการค้าสหรัฐไต้หวันนะครับบอกกับ
อืม ครับ
VOA ภาคภาษาจีนกลางว่าความช่วยเหลือทางทหารจากต่างประเทศให้ไต้หวันนั้นจริงๆแล้วมันเป็นแค่จิ๊กซอว์ตัวเดียวเท่านั้นก็คือเปิดทางเข้าใจว่ามันไม่ใช่ คำตอบของทุกอย่างในปัญหานี้นะครับ
ครับ อืมเอาล่ะก็เป็นเรื่องราวของเครื่องบินรบที่ตอนนี้ประเทศไทยก็ให้ความสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
มาที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะเรามองนะว่าความกังวลที่เกี่ยวข้องกับเพดานหนี้สหรัฐเนี่ยจะกระทบอย่างไร
เป็นไงครับ อืม
เหมือนกับนักลงทุนคาดเดานะว่าในที่สุดแล้วจะหาทางออก
ครับ
โดยดัชนีต่างๆนั้นปิดบวกอย่างชัดเจนคุณนพรัตน์
ครับ
ดาวโจนส์ปิดบวกวันศุกร์ มากขึ้นถึง 1% นะครับมาอยู่ที่ 33,093.34 S&P เพิ่มขึ้น
อืม ครับ
1.3% ครับมาอยู่ที่ 4,205.45 NASDAQ บวก 2.19% มาอยู่ที่ 12,975.69 นะครับ
อืม
ไปกันต่อนะครับที่เกาหลีใต้นะครับเกิดเหตุระทึกขวัญ
ครับ ครับ ครับ
บนเครื่องบินของสายการบินเอเชียนาแอร์ไลน์ของเกาหลีใต้ขณะที่ลงจอดที่สนามบินท้องถิ่นนะครับเขาบอกว่ามีผู้โดยสารรายหนึ่งคุณผู้ชม
ครับ
ลุกขึ้นมาเปิดประตูฉุกเฉินจนทำให้ความดันภายในห้องผู้โดยสารปั่นป่วน
อืม
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย12คนนะครับ
ครับ
กระทรวงคมนาคมของเกาหลีใต้ระบุนะครับว่าผู้โดยสารจำนวนหนึ่งบนเที่ยวบินลำดังกล่าวนั้นพยายามที่จะเข้าขัดขวางผู้ก่อเหตุรายนี้
อืม
ที่จะเปิดประตูฉุกเฉินของเครื่องให้ได้พอควรนะครับ
ครับ
ขณะที่กัปตันนั้นกำลังนำเครื่องลงจอดที่สนามบินเมืองแดกู
ครับ
ซึ่งอยู่ทางใต้ของประเทศ
อืม
ก่อนที่จะมีการควบคุมตัวผู้โดยสารคนดังกล่าวสำเร็จและส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสนามบินเพื่อดำเนินคดีต่อไปไม่มีการระบุอัตลักษณ์ว่าเป็นใครอายุเท่าไหร่เพศอะไรนะครับ
ครับ อืม
ข้อมูลจากกระทรวงคมนาคมของเกาหลีใต้ระบุครับว่ากฎหมายว่าด้วยความมั่นคงทางการบินนั้นห้ามไม่ให้ผู้โดยสารกระทำการใดๆกับประตูทางออกฉุกเฉินและอุปกรณ์บนเครื่อง
อืม
โดยผู้กระทำผิดนั้นอาจถูกลงโทษสูงสุดจำคุก10ปีคุณนพรัตน์
อืมครับ
รายงานข่าวเปิดเผยด้วยนะครับว่าเครื่องบินลำดังกล่าวซึ่งมีผู้โดยสารและลูกเรืออยู่ทั้งหมด194คนบินจากเกาะเจจูไปยังเมืองเดกูตามแผนการบินซึ่งปกติจะใช้เวลา1ชั่วโมงขณะที่เกิดเหตุนั้นตัวเครื่องอยู่เหนือสนามบินเดกูระดับความสูง
อืม อืม
213 เมตรก็คือกำลังลงจอดนั่นแหละนะครับ
ครับอืม
AP รายงานด้วยว่ากัปตันเที่ยวบินนี้สามารถนำเครื่องลงจอดได้อย่างปลอดภัยแม้ประตูเครื่อง
โอ้
ยังเปิดอยู่ก็ตามครับ
เก่งมากเลยครับ
เอาละข่าวสุดท้ายวันนี้คุณนพรัตน์
ครับ
เป็นเรื่องการอยู่ร่วมกันของมนุษย์และสัตว์โลกนะครับ
อืม ครับ ก็เป็นอะไรที่จริงๆ บางคนอาจจะเห็นภาพคลิปรีลที่ออกมาตามสื่อสังคมออนไลน์ผมยังเคยเห็นมาก่อนเลยแต่นี่เป็นเหตุล่าสุดนะครับอันนี้ล่าสุดคือว่ามีเหตุที่วาฬเพชฌฆาตกลุ่มหนึ่งว่ายน้ำเข้าไปพุ่งชนเรือใบอีกลำหนึ่งที่กำลังแล่นอยู่นอกชายฝั่งทางใต้ของประเทศสเปนในวันพฤหัสบดีนะครับก็เกิดความเสียหายหนักขนาดที่ว่า
ครับ
ท้องเรือทะลุเลยอะแล้วผู้ลูกเรือในเรือที่มีอยู่4คนน่ะก็ต้องรีบแจ้งหน่วยงานของสเปนให้ส่งมาช่วยส่ง
โดนวาฬชนจนท้องเรือทะลุ
ใช่คือมีมากกว่าหนึ่งตัวแบบ
ครับ
พุ่งพุ่งพุ่งอันนี้เดี๋ยวเล่า background ว่าเคยเห็นนะแต่ว่ารายงานข่าวนี้ก่อนว่า ท้องเรือทะลุลูกเรือ4คนก็ช่วยกันพยายามติดต่อทางการสเปนเขาก็ส่งเรือกู้ภัยด่วนมา1ลำแล้วก็เฮลิคอปเตอร์พร้อมกับปั๊มน้ำท้องเรือไปด้วยเพราะโชคดีที่ว่าท้องเรือทะลุแต่ยังไม่ถึงกับน้ำเข้าจนจมก็ไปต้องปั๊มน้ำด้วยสุดท้ายก็สามารถช่วยทั้ง4คนมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ลากเรือเนี่ยไปเข้าฝั่งที่เขาบอกว่าเป็นท่าบาเบตในจังหวัดคาดิสของสเปนนะเพื่อทำการซ่อมแซมไป
อืม
มีข้อมูลจากกลุ่มวิจัยชื่อ GTOA ครับคุณรัตพลเขาบอกเป็นกลุ่มที่ติดตามประชากรวาฬออก้าคือวาฬเพชฌฆาตเนี่ยบอกว่าเกิดเหตุการณ์คล้ายกันอย่างเงี้ยมาแล้วอย่างน้อย
ครับ
20 ครั้งในแถบบริเวณดังกล่าวซึ่งก็คือ เขาบอกเรือนี้กำลังจะแล่นไปที่ช่องแคบจิบราลตาร์ซึ่งก็อยู่ เชื่อมระหว่าง
20 ครั้งครับ
เดือนนี้พฤษภาคมเดือนเดียวแต่เขาบอกปีที่แล้วเนี่ย207 ครั้ง
โอ้ครับแทบจะ ถี่ๆเลย
คือทีคือมากกว่าเดือนละครับคือแทบว่าทุกสัปดาห์ต้องมีหนึ่งเคสแน่เขาบอกต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ที่ประสบเหตุเลวร้ายกว่านั้นเป็นเรือยอชต์ลำหนึ่งเจอวาฬออก้า3ตัวพุ่งเข้าชนจนกระทั่งคือจริงๆก็จุดใกล้ๆกันนี่แหละฮะห่างจากฝั่งไม่ถึงกิโลเมตรเดียวเองเรือเสียหายหนักจนน้ำ
ครับ ครับ อย่างน้อยอืม
ท่วมท้องเรือและจมแต่ช่วยคนมาได้
อืม ครับ
เขาบอกว่าทางกระทรวงทางการของ สเปนเนี่ยต้องออกแนวปฏิบัติเลยนะว่าใครก็ตามเนี่ย กำลังแล่นๆอยู่แล้วเห็นว่ามีวาฬออก้าอยู่แล้วมีพฤติกรรมเปลี่ยนๆเช่นจู่ๆก็จะเปลี่ยนทางว่ายหรือพุ่งมาอย่างด่วน ให้ตัวเองรีบออกมาจากบริเวณนั้นโดยด่วนและพยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปยั่วยุวาฬเขาบอกว่าแล้วก็ต้องถึงจะไม่ชนก็แจ้งด้วยนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
อันนี้เป็นข้อมูลข้างๆบอกว่าจริงๆชื่อวาฬออก้าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นวาฬซะเดียวนะเขาบอกว่าตามหลักสปีชีส์แล้วมันเป็นญาติกับโลมาซะมากกว่าแต่ว่าที่น่าสนใจคือวาฬออก้าหรือวาฬเพชฌฆาตเนี่ยถือเป็น สัตว์นักล่าอันดับต้นๆในทะเลเลยถ้าเกิดเป็นตัวเต็มวัยเนี่ยยาวได้8เมตรหนักถึง6ตันเลยแต่ว่าอย่างที่บอกนี่ไม่ใช่เคสแรกเพราะว่ามีคนแชร์คลิปอย่างนี้มาหลายรอบแล้วว่าหมู่นี้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับวาฬซึ่งก็มีคนบอกว่าสงสัยมันคงหงุดหงิดมนุษย์อาจเป็นไปได้ว่าเพราะ
ครับ ครับ
ไปชนกับเรือใหญ่บ่อยๆพอเราเห็นเรือคนก็เลยชนมั่งก็เลยกลายเป็นเหตุดังต่อไปนี้นะครับ
ครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ
อืม
จากช่วงโควิดที่การเดินทางนั้นอาจจะบางตานะครับตอนนี้การเดินทางต่างๆก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
สัตว์ที่เคยอยู่อย่างสงบๆในช่วงโควิดตอนนี้ก็ต้องมาปรับตัวแล้วก็
ครับ
อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้นะที่ทำให้มีความหงุดหงิดต่อมนุษย์นะครับเอาละครับนั่นก็เป็นรายงานข่าวของเราในรายการสุดสัปดาห์วันนี้นะครับขอส่งคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับสู่ช่วงสุดสัปดาห์อย่างมีความสุขผมและคุณนพรัตน์ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม ใช่ก็เป็นไปได้ครับ สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voathai.com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ VOA ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ VOA ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ VOA Thai เป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณ จากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอ เพื่อความเที่ยงตรง ทันเหตุการณ์และมีประโยชน์ในทุกๆวัน